คำถามข้อต่อไปนะคะ อาจารย์อดัมคะเราเคยตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับการแทนเสียงตัวกอไก่ แล้วก็อาจารย์อดัมก็จะมาบอกว่าใช้ตัว K หรือว่าตัว G จะดีกว่ากันใช่ไหมคะ คราวนี้มีคำถามที่คล้ายๆกันค่ะ เพราะว่าคุณก๊อฟแก๊ปค่ะถามว่าสงสัยค่ะว่าทำไมชื่อจังหวัดที่ออกเสียงจอจาน แต่เวลาเขียนเป็นภาษาอังกฤษถึงใช้ ch ทำไมไม่ใช้ตัว J อย่างเช่นจันทบุรีเป็นต้นค่ะ
ผมคิดว่าเหตุผลที่คนไทยใช้ ch แทนจอจาน เป็นเพราะว่าจอจานเป็นเสียงที่ไม่ก้องนะครับเป็นเสียงที่ไม่สั่นที่ลำคอเป็นจอจานนะครับแล้วถ้าสมมุติ
อืม
Adam พูดตัว J จริงๆ J มันก้องนะครับเป็นจอจานนะครับตามหลักภาษาศาสตร์หรือตามหลักสัตศาสตร์เนี่ย ตัว J ก็คือตัว ch เพิ่มเสียงก้องเป็น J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  เช่นถ้าเป็น ชื่อ John ก็ฝรั่งไม่ได้ออกเสียงว่า John ออกเสียงว่า John นะครับแต่
อืม
ถ้าฟังนะครับจอจานกับจอจานก็จะใกล้เคียงกว่าชะกับจอจานนะครับซึ่ง ch ก็จะคล้ายกับชอช้างชอชิงชอเชอนะครับแต่ยังไงมันไม่ได้เป๊ะอย่างที่เราเคยคุยกัน ถ้าเป็น Adam นะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพราะว่า
ค่ะ
คือถ้าคุณมีชื่อที่มีจอจานคุณจะสะกดยังไงก็เรื่องของคุณนะครับแต่
<laughs>
<laughs> อ๋อสุจริงก็จิตสุภาใช่ไหม
ใช่จะถามพอดีเลยว่าชื่อจิตสุภาเขียนมาตลอดด้วยการใช้ JITSUPA เพราะฉะนั้นอาจารย์อดัมต้องการจะบอกว่าควรจะใช้ตัว J ต่อไปหรือว่าเปลี่ยนเป็น CH คะ
ผมว่าใช้ J ดีกว่านะครับ J J เพราะว่าสมมุตินะเป็น Jitsupa
อืม
Jitsupa นี่คือ Adam ออกเสียงเป็น J นะครับแต่ถ้าเป็น CH จะออกเป็น Chitsupa
เหมือนชิสุอะไรอย่างนี้เหรอคะ
Chitsupa ใช่ชิตสุนะฮะ <laughs> ซึ่งมันไม่ใกล้เคียงกันนะครับ Adam ว่าใช้ J จะฟังดูคล้ายกันนะครับแล้วก็ฟังดูดีกว่านะครับ
ค่ะ อ๋อแถมอีกนิดนึงแล้วกันค่ะจิตสุภาเนี่ยเวลาเขียนชื่อนี้แล้วก็เวลามีชาวต่างชาติมาอ่านชื่อของซูชิงเนี่ยเขามักจะอ่านว่าจิตสุปะเพราะฉะนั้นตัว P สามารถใช้แทนได้ไหมคะกับตัวพอสำเภาหรือว่าตัวพอพาน
ได้ P ก็คือ P พอ E นะครับ P จริงๆคนไทยก็เคย อาจจะเคยได้รับการสอนว่า P ก็คือปอปลานะครับแต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษ
อืม
ถ้าเป็นบอหรือปอนะครับใบบอใบไม้หรือปอปลาเนี่ยเสียงเดียวกันในหูฝรั่งนะครับเพราะว่าสมมติ Adam พูดคำว่า bad เราพูด a b d bad bad you are a bad man คุณเป็นผู้ชายที่ไม่ดีนะครับหรือถ้าสมมติ Adam เปลี่ยนเป็น a ปดเหมือนหมายเลข8นะครับ
อืม
you are a bad man ก็ยังออกเป็น
อ
bad ในหูฝรั่งยังฟังเป็น bad อยู่นะครับแต่ถ้า
ืม ยังเหมือนกัน ค่ะ
Adam เอาเสียงพอสำเภาพอพานผอพึ่งมาใส่แทนเป็น you are a pad man มันก็ไม่เข้าใจมันเปลี่ยนความหมายทันทีนะครับ
ค่ะ
pad ก็คือ
อืม
pad ที่แปลว่าเบาะนะครับเบาะนะฮะ
ค่ะอ๋อ โอเค ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ จริงๆ ซีรีส์นี้น่าสนใจเพราะว่าพอมีคุณผู้ชมถามเข้ามาแล้วก็น่าจะต่อกันไปได้อีกหลายตัวอักษร ก็เก็บไว้คราวหน้าค่ะ ถ้าใครยังสงสัยว่าจะใช้ภาษาอังกฤษตัวไหนมาแทนตัวอักษรของไทยนะคะ ก็ถามกันเข้ามาเพิ่มเติมได้ค่ะ
ส่วนคนที่มีผิวหนังที่ยืดได้ยาวที่สุดในโลกก็คือ Gary Turner Gary Turner has the world's stretchiest skin. ส่วนสถิติของการวางแมงมุมไว้บนตัวให้มากที่สุดก็คือทอมบิวแคนเนนของออสเตรเลีย ที่ทำได้มากถึง 125 ตัว Tom Buchanan of Australia had